ครับพี่น้องครับนี่คือสีสันของงานช้างสุรินทร์ครับพี่น้องครับตอนนี้ประดับประดาไปด้วยแสงไฟอู้ระยิบระยับโอ้บ่ยิบเนาะมันอยู่ซื่อๆพี่น้องนี่นะครับร้านค้าร้านขายนะครับ เต็ม ฝากฟังถนนอันนี้ถนนเลียบคลองครับอยู่ใกล้ๆกับสนามแสดงช้างครับพี่น้องครับ มือนี่เป็นมือแรกครับพี่น้องมือแรกแหกมันเพิ่นกับเปิดงานไปแล้วล่ะอยู่อ่าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเนาะแล้วก็มีขบวนล่ำขบวนช้างนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนบริเวณงานแถวแถวสนามแสดงช้างเนาะแถวแถวริมคลองตอนนี้ก็ มีคนมายาง จับจ่ายใช้สอยออกมา สัมผัสเอ่อวิถีวิถีงานช้างครับพี่น้องครับ นี่ มือนี้บ่ได้มาผู้เดียวได้นี่ครับมือนี้บ่ได้มาผู้เดียวหลายคนครับพี่น้องนี่ครับมา มาหาคนครับนี่ครับนี่ รถคันนี้ก็มีแต่ผู้หน้าตาดีเนาะส่วนใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ มีผู้ประกาศครับผู้ประกาศ ผู้ประกาศจาก เอ็น บี ที ครับ นี่นะครับเขาสิมาเข้าประตูนี้ เข้าประตูนี่ป่ะนี่ งานช้างแฟร์นี่ ครับไม่เป็นไรครับเราทางเอก <laughs> นี่นะครับ นี่อู้ นี่มีคอกสร้างนี่พี่น้อง โอ้สนามแสดงช้างนี่ครับ ต้องแม่ย่ามงานมันครับงามงานค่อยมาได้ครับแต่ไม่ใช่เวลางานหรือว่ามาช่วงนอกเหนือจากงานแสดงช้างก็จะไม่เห็นช้างนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศไทยทอดให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่ง สั้นๆก้อมๆซ้ำนี่แหละ พบพ้อกันใหม่ อี พี ต่อไปเด้อ สวัสดีครับ